ธุรกิจส่วนตัวต้องฟังทางนี้นะคะ ถ้าอยากจะกู้ซื้อบ้านอย่าทำแบบนี้ค่ะ อย่าหมุนเงินให้เงินผ่านอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเงินนอนในบัญชีนะคะ อย่างเช่น บางคนนะคะ statement หมุนมาดีมากเลยนะคะ เข้า สามพัน วันนี้นะคะ แล้วก็ออกทันทีในวันนะคะ หรือออกพรุ่งนี้จำนวน สามพัน เหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าเงินผ่านบัญชีค่ะ แต่ว่าทางสินเชื่อนะคะจะไม่นับเงินก้อนนี้นะคะเป็นรายได้ค่ะ ซึ่ง บางคนอาจจะเข้าใจว่าเงิน สามพัน มาผ่านบัญชีแล้วแล้วก็ออก สินเชื่อจะนับจากรายรับทั้งหมดว่าได้รับเงินเท่าไหร่ อย่างเช่น รวมกันแล้วเงินผ่านบัญชีอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท สองแสนกว่าบาทต่อเดือน แบบนี้นะคะ สินเชื่อไม่ได้นับแบบนี้ค่ะ สินเชื่อจะดูค่ะว่าเงินนอนในบัญชีเงินจริงๆที่เขาได้รับเนี่ยอยู่ก้อนไหนนะคะ ก็จะนับก้อนนั้น ซึ่งจะต้องไปสัมพันธ์กับตัวรายรับรายจ่าย และบิลซื้อบิลขายด้วยนะคะ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ คืออย่าให้เงินผ่านบัญชี ขอให้ประกอบการจริงนะคะ คือเงินนอนบัญชีสมมติว่าถ้าเข้ามาในบัญชีวันนี้นะคะ สามพัน บาท ขอให้ออก เอ่อเงินก้อนนี้นะคะ ไม่ต้องออก สามพัน นะคะ อาจจะออก สองพัน หนึ่งพัน ก็ได้ค่ะ แล้วก็ขอออกในวันถัดไปนะคะ ขอให้นอนบัญชีอย่างน้อย หนึ่ง วันนะคะ แล้วค่อยนำเงินออก เพราะว่าเข้าใจว่า ธุรกิจเราจะต้องมีเงินหมุนถูกไหมคะ ดังนั้นการหมุนของเราต้องมีนัยยะที่ อ้างอิงจากความเป็นจริงก็คือเรามีเงินนอน แล้วก็หมุนในบัญชีออกไป แล้วก็เข้ามาออกไปเข้ามาออกไปนะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็ขอให้มีเงินนอนค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อบ้านนะคะ ขอให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ธุรกิจส่วนตัวเป็นอาชีพที่กู้ยากแต่สามารถทำได้ค่ะ ใครมีคำถามสงสัยอย่างไรขอทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ